สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้ก็ เลือกพระมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ก็เลย นึกไปนึกมาเอาพระนอกตำรามา วิเคราะห์กันดีกว่าเนาะ ก็เป็น เหรียญหล่อเก่าสมัยโบราณนะหนา24กว่าครับ สภาพแบบนี้24กว่าเนาะ เหรียญหล่อเหรียญนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญหล่อของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าออกที่วัด คลองขอมนะครับ ออกที่วัดคลองเขา ออกที่วัดคลองขอมนะครับ ลิ้นก็พูดไปลิ้นก็แข็งๆนะ <laughs> ครับผมสาเหตุที่ผมบอกว่า เป็นพระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าออกที่วัดคลองขอมก็คือ เขาจะมียัน ที่เหมือนหลวงปู่ศุขจานแบบเป๊ะๆเลยเนาะแล้วก็ฐานบัวเนี่ยก็เป็นฐานลักษณะ ฐานแบบเดียวกับหลวงปู่ศุขเลยนะก็เลยคิดว่า เป็นของหลวงปู่ศุข ที่บอกว่าเป็น ออกจากวัดคลองขอมก็คือ เหรียญหล่อโบราณของหลวงปู่ศุข ที่ออกวัดคลองขอม หลายๆเหรียญเขาจะมีการ มีรอยแบบนี้ครับ มีรอยการกด เขาเรียกกดอะไร กดหุ่นเทียนลงในแม่พิมพ์แบบนี้เนาะ รอบๆตรงนี้ครับ มีร่องรอยการกดหุ่นเทียนลงในแม่พิมพ์เนาะ แบบนี้เนาะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้อีกแบบหนึ่งแล้วก็จะมีร่องรอยการกดหุ่นเทียนลงในแม่พิมพ์อีกทีหนึ่งแล้วก็จะมียันอีกทีหนึ่งเนาะก็ฉะนั้นด้านหลังเนี่ยก็จะมีแบบชนิดมียันแล้วก็มีไม่มียันนะแต่ ที่คล้ายๆกันก็คือตรงนี้ครับรอยกด หุ่นรอยกดเทียนลงในแม่พิมพ์นะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะวิธีการ วิเคราะห์แบบคร่าวๆนะครับผม ครับผมสำหรับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ประวัติย่อๆของท่านนี่กันเกิดเมื่อปี 2390 นะ ท่าน 2390 ก็ ทันสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนาะผมเอาสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นหลักเพราะว่าผมจำปีพศท่านได้นะ ท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนี้ท่านเกิดเมื่อปี 2331 นะแล้วก็มา เป็นเจ้าอาวาสปีประมาณปี 2390 นะครับ หลังจากเป็นเจ้าอาวาสเสร็จก็ เดินธุดงค์ไปจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อไปเปิดกู่นะครับจริงๆแล้วไม่แน่ใจว่า ตั้งใจไปเปิดกู่หรือเปล่าเห็นตามประวัติบอกว่าท่านเดินธุดงค์ไปจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อเยี่ยมญาตินะครับเยี่ยมญาติของท่านนะแล้วก็ไป ไปเปิดกุในข่าวเดียวกันนั้นด้วยนะครับผม ครับผม ก็จำปีพศ ของสมเด็จพุทธาจารย์โตได้เนาะ ครับผมหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ท่านก็เกิดทันสมเด็จพุทธาจารย์โตเนาะ ก็เกิดทันตอนที่ท่านเป็นเจ้าวาดวัดด้วยเนาะ ก็คือปี 2390 นะครับผมแล้วก็มา ตามประวัติบอกว่า บวชตอนอายุ 20 ปี 21 ปีนะก็ท่านนั้นท่านก็จะมาบวชตอนปี 2410 นะครับผมสำหรับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่ประวัติตอนที่เป็น เจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย ผมค้นหาหลายเว็บไซต์แล้วก็ไม่เจอนะ ครับผมก็ผ่านไปกันแล้วกันเนาะก็มาถึง ปีมรณภาพของท่านเนาะท่านมรณภาพปี 2466 นะครับก็ มีอายุประมาณ 70 กว่าปีนะ76 77 ปีนะสำหรับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ครับผมมาวิเคราะห์พระองค์ที่อยู่ในมือของผมกันนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณ ที่ผมคาดว่าเป็น เหรียญหล่อโบราณของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าได้ท่านได้สร้างเอาไว้หนึ่งอันดับแรกนะครับอันดับแรกก็คือศิลปะการสร้างองค์พระนะครับศิลปะการสร้างองค์พระเศียรเนี่ยครับเศียรเห็นไหมเศียรท่าน จะเป็นลักษณะเป็นรูปไข่นะ เศียรท่านพระเกศก็จะมีเป็นชั้นเหมือนกับ ที่เราท่านเห็นทั่วๆไปเลยเนาะเศียรเนี่ยก็จะมีแบบเป็นมาตรฐานของท่านเลยนะเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยเนาะครับผมมาถึงการวางแขนนะครับการวางแขนแบบเนี้ยก็จะไปเจออยู่หลายๆพิมพ์ของท่านนะ จะไปเจออยู่พระเครื่องหลายๆพิมพ์ของท่านนะครับการวางแขนแบบหักศอกเนี่ยนะ ก็จะไปเจออยู่ในพระเครื่องหลายๆพิมพ์ของท่านอยู่เหมือนกันนะครับการวางแขนเนี่ย การนั่งแบบขัดสมาธิเพชรนะครับการนั่งแบบขัดสมาธิเพชร แต่ ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยก็ การขัดสมาธิก็ เห็นชัดเจนครับตอนแรกผมไม่เห็นปลายเท้าท่านเนาะปลายเท้าขวาโผล่ทางด้านซ้ายปลายเท้าซ้ายโผล่ทางด้านขวาแบบเนี้ย เป็นการขัดสมาธิเพชรนะครับบนฐานบัวสองชั้นนะครับฐานบัวนี้ก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่ไปเจออยู่ในหลายๆพิมพ์เลยนะครับฐานบัวของท่านเนี่ยท่านจะไม่ทำกลีบบัวแบบตรงๆตรงๆตรงๆนี้นะ ท่านจะทำกลีบบัวแบบเฉียงเฉียงออกซ้ายขวาเงี้ยทั้งข้างบนทั้งล่างเลยเนาะ ถ้าใคร รู้จักเหรียญส่งน้ำหลวงปู่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก็ประมาณนั้นเลยเนาะแต่ว่าเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี้ก็สร้างมาหลัง 2500 นี่เองนะครับแต่ว่าเหรียญที่อยู่ในมือของผมเนี่ยเหรียญหล่อที่อยู่ในมือของผมเนี่ยสร้างประมาณ ก่อน 2500 นะถ้าจะให้ผมประมาณการคร่าวๆอายุโลหะนะก็น่าจะประมาณ 2460 ไม่ถึง 60 ด้วยซ้ำไปนะ ประมาณ 50 กว่าๆตีซะ60 นะครับตัวเลขถ้วนๆนะครับ แต่ว่าดูเหมือนจะก่อน 2460 2450 กว่าๆด้วยซ้ำไปเนาะ นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ การสร้างพระของ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม ขอบเป็นขอบแบบบล็อกเนาะเป็นขอบแบบบล็อก แต่ก็ เป็นขอบแบบบล็อกทั้งสองด้านเลยแต่ด้าน ท้ายนี้เป็นการหัก ช่อชนวนออกจากองค์พระนะ ไอ้องค์ในมือของผมนี่เป็นการหักนะ เป็นการหักช่อชนวนนะคือว่าพระเขาบางเขาหักง่ายครับถ้าเป็นพวก รูปหล่ออะไรนี่ก็หักยากนะถ้าเป็นเหรียญนี่หักออกเลยนะครับ อยู่ในมือของผมนี่เป็นเนื้อทองผสมได้ไหมเนื้อทองผสมครับเป็นเนื้อทองผสมแหละเพียงแต่ว่าสภาพพระเขายังแบบเดิมๆอยู่เลยเนาะพระไม่ได้ใช้ก็คือพระที่ว่าเป็นพระนอกตำราชนิดพระนอกตำราแบบเนี้ยก็คือไม่มีที่มาที่ไปเขาก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะแขวนไม่มีใครอยากจะใช้กันนะครับพระก็เลยมีสภาพเดิมๆอยู่เลยเนาะคราบบงคราบเบ้าคราบตะบงตะไบยังเหมือนเดิมตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนาะ ครับผม เนี่ยหูเป็นหูแบบ หูเป็นหูแบบ การขึงเส้นเทียนมาแปะนะการ ทำเป็นหูนะทำแบบหลวงพ่อเงินอะไรเงี้ยนะแบบเดียวกันเลยเนาะ ก็มีปากปิงปากอะไรอย่างตำราหลวงพ่อเงินเลยเนาะแต่ว่าไม่ใช่หลวงพ่อเงินนะครับอยู่ในมือของผมนี่ก็คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ อย่างที่ผมบอกครับผมต่อไปไปวิเคราะห์ ยันนะครับยันที่อยู่ใน องค์พระเนี่ยก็จะปรากฏอยู่สามที่เหมือนกันนะครับยันตัวนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่งนะครับแต่ยันตัวเนี้ยเขาจะเป็นเขาเรียกยันอะไรก็ไม่รู้ เป็นคล้ายๆไอ้ คล้ายๆเลข9หัวหยักครับแต่ว่าเขาเอาหางชี้ลง คล้ายๆเลข9หัวหยักครับแต่เขาเอาหางชี้ลงนะยันตรงนี้เนาะ ก็เป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน เหรียญหล่อของ พระพุทธของหลวงปู่ศุขที่สร้างที่วัดคลองขอมเลยนะก็คือ คล้ายๆเลข9เลข9ไทยนะครับเลข9ไทยนะเลข9ไทยหัวหยัก แล้วก็เอาหางชี้ลงนะฮะเป็น ขอมตัว เป็นอักขระตัวนั้นนะครับส่วนด้านขวามือขององค์พระเนี่ยจะเป็นอักขระขอมแบบเลข3ไทยนะครับ เลข3ไทย ตัวเลข3ไทยเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นก็ไปตรงกับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยเนาะแต่ว่าผมจะมาวิเคราะห์เลข3ตัวนี้นะ อักขระตัวที่เหมือนเลข3ตัวเนี้ยอักขระตัวที่เหมือนเลข3ตัวเนี้ยก็คือทำเหมือนเลข3ไทยนะครับก็คือ แต่ว่าจุดที่สมควรสังเกตก็คือ การจานของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยจะจานไอตัวอักขระเหมือนเลข3เนี่ยจะจานแบบส่วนหน้าจะกว้างกว่าส่วนหลังนะครับ ส่วนหน้าจะกว้างกว่าส่วนหลังยังไงนะครับก็คือจานอย่างนี้นะขออนุญาตไม่ได้เขียนเนาะจานอย่างเงี้ยนะ ข้างหน้านี่จะกว้างกว่าข้างหลังข้างหลังจะแคบอย่างนี้นะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็ไปเจอที่ไหนก็จะเป็นอย่างแบบนี้ทั้งนั้นซะส่วนใหญ่นะถ้าเป็นตัวอักขระขอมของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่ท่านได้จานเอาไว้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกว่าการอักขระ ที่ปรากฏอยู่ในเหรียญหล่อเนี่ยก็คือเป็นการ ลอกลายมือของหลวงปู่ศุขเอามาลงนะครับเป็นการลอกลายมือหลวงปู่ศุขเอามาลงนะแม้กระทั่ง รอยจานในตะกรุดก็เหมือนกันครับเหมือนกันแบบนี้แบบเป๊ะๆเลยนะก็ไม่เป๊ะหรอกครับก็อาจจะมีการคาดเคลื่อนนิดนึงแต่ว่าลักษณะทั่วๆไปก็จะเป็นอย่างนี้แบบ ถ้าเป็นอักขระเลข3นะก็คือเขาจะจานอย่างนี้หลวงปู่ศุขท่านจะจานอย่างนี้วนหัวขึ้นไปอย่างนี้แล้วข้างบนตรงเนี้ย ส่วนที่เป็นโค้งเนี่ยเขาจะ ส่วนหน้าเนี่ยเขาจะมีกว้างอาการกว้างกว่าส่วนที่เป็น ข้างหลังแบบนี้นะ ตรงหน้ากว้างแต่ข้างหลังอาจจะแคบแบบนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะก็คือลายมือของท่านก็จะเป็นเอกลักษณ์ของท่านแบบนี้ตลอดนะสำหรับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นพระนอกตำรานะครับเอาพระนอกตำรามาวิเคราะห์กันเนาะซึ่งผมก็คาดว่าพระองค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยเป็นพระนอกตำราแต่ ผมคาดว่าเป็นน่าจะเป็นของหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า ออกที่วัดคลองขอมนะครับ ตามหลักฐานที่ปรากฏในเหรียญนะครับตามหลักฐานที่ปรากฏในเหรียญทั่วๆไปอย่างอันดับแรกเนาะก็คือ ลักษณะพิมพ์พระเหมือนกับ พระหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า ลักษณะองค์พระเนี่ย เหมือนกับพระหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าทั่วๆไปแม้กระทั่งเศียรหน้าการวางแขนแบบหักศอกแบบนี้ก็จะไปเจอ อยู่ใน พระ พระเครื่องที่เป็นพิมพ์พระพุทธของท่านหลายๆหลายๆชนิดนะครับแล้วก็การขัดสมาธิเพชรนะครับแล้วก็ฐานบัวนะ ฐานบัวนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะ ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยเนาะก็คือในสมัยนั้นอ่ะส่วนใหญ่เขาจะทำฐานบัวเนี่ยแบบตรงๆตรงๆตรงๆนะตรงๆฐานบัวแต่ว่าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยจะทำเฉียงนะกีบบัวจะทำเฉียงออกซ้ายขวาซ้ายขวาแบบประมาณนี้นะ อันดับ ที่ส่วนที่เป็นข้างหน้านะครับส่วนที่อยู่เป็นข้างหลังนั่นก็คือ รอยกด หุ่นรอยกดเนื้อเทียนลงในแม่พิมพ์ก็จะเห็นเป็นปรากฏอยู่บริเวณนี้ เหมือนกับเหรียญที่ออกที่วัดคลองขอมแบบนั้นเลยนะครับเนี่ย รอยกดเทียนลงในแม่พิมพ์นะครับ ตรงนี้ นะ ถ้าท่านจำ ถ้าท่านจำ เหรียญหล่อวัดคลองขอมของหลวงปู่ศุขได้ก็จะรู้เลยว่าข้างหลังก็จะมีเส้นแบบนี้นะครับแทบ ทุกพิมพ์เลยเนาะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ